เคสนี้ก็มาด้วยอาการปวดหลังร้าวลงขานะคะ เวลาเดินก็จะไม่มีกำลัง
เคสนี้มันรุงรังตั้งแต่ช่วงบนเลย
กล้ามเนื้อก็เริ่มมีการอ่อนแรง กล้ามเนื้อกลูเตียสนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกก็ลีบเพราะว่าเส้นประสาทมันโดนเบียด
กล้ามเนื้อกุดเจ็บ ลองเดินไปให้พี่เล็กดูหน่อย
น้ำเลี้ยงที่จะเข้าไปเลี้ยงบริเวณข้อสะโพก แล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกก็น้อยลง เวลาน้องเดินก็ต้องเดินเบาๆค่ะ เพราะว่าเดินแรงมันจะสะท้านและทำให้ชา แล้วก็นวดปรับสมดุลก่อนนะคะ นวดจับเส้น กดจุดสัญญาณ แล้วก็ตอกเส้นหลังจากนั้นเราค่อยมาปรับโครงสร้างร่างกาย ครั้งนี้ก็เป็นการดูแลกันครั้งแรกนะคะ แล้วเราก็พอหลังการบำบัดเราก็ส่งน้องเข้าอบสมุนไพร แล้วก็มาตรวจเช็คร่างกายอีกรอบหนึ่ง
ยกขาขึ้นนี่คะ ยกให้สูงสุดเลยยกให้แค่ไหน
น้องก็เดินได้ดีขึ้นนะคะ ยกขาได้ยกขาด้านหน้าได้ดียกขาได้สูงขึ้น
เข่าขึ้นข้างหน้าเข่าข้างหน้า โอเค
แล้วก็ลงน้ำหนักเท้าได้ดีขึ้นค่ะ
เป็นไงโอเคไหม
อาการปวดร้าวก็ดีขึ้นค่ะ
เดินง่ายขึ้นไหมคะ การบ้านคือการดื่มน้ำ โอเค ดื่มน้ำอุ่นได้ยิ่งดีนะ